สวัสดีครับพี่น้องนะครับ มาพบพ้อกับครูโน๊ตลูกอีสานคือเก่านะครับมื้อนี้ในช่วงของครูโน๊ตพาสวบครับพาพี่น้องมากินซุปหน่อไม้ใส่ในงานะครับขั่วอย่างดีพี่น้องครับหนึ่ง หมูยอนะครับก็หมูยอใส่บักเขือขื่นพร้อมซุปหน่อไม้ก็ได้นะครับ นี่ ให้เบิ่งใกล้ๆเป็นได เฮ็ดไปตามประสาแบบอันซั่นล่ะพี่น้องเอ้ยนะครับหนึ่งหมูยอ20 บาทซุปหน่อไม้ก็เป็นตาแซ่บอยู่มะเขือก็เหี่ยวเบิดแล้วล่ะ มา กับข้าวเหนียว จากข้าวเหนียวร้อนๆก็เซาร้อนแล้วล่ะพี่น้องนะครับถ้าเฮ็ดแต่อ่อนสดอยู่นี่บ่ได้ดอกครับ เน็ตซ่าบ่อ่อนแล้วนะครับ กินเลยกินเลย ข้าวเย็นเบิดแล้ว เน็ตซ่านะครับพี่น้อง20 บาทแซ่บอยู่ แป้งบ่หลายหมูยอก็ได้ เรื่องเน็ตนี่ อาจสิขึ้นกับ สภาพอากาศครับมื้อนี้แบบ ครึ้ม เดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวแดดล่ะวะ จักอิหยังกันเนาะ จักพายุจักหยังพี่น้องเอ้ย อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยก็ ดูแลรักษาสุขภาพเด้อครับเด้อพี่น้อง เป็นห่วงซุผู้ซุคนนะครับ แซ่บแซ่บ ข้าวเช้ากินตอนเที่ยง ข้าวเที่ยงกินแลง ข้าวแลงกินยามใดบัดนี้ดึก <laughs> หนักเช้าเบาเที่ยง เลี่ยงเย็นเน้นดึกครับพี่น้อง กินยามใดก็แซ่บยามนั้น ซุปหน่อไม้ คุยเอาคุยเอาโลด พี่น้องสิว่าคือบ่มีผักมันบ่มีผักอีหลี เพราะว่าบ่ได้ไปตลาด มื้อวานนี้ ว่าสิไปกลับมาจาก บ้านหมู่ มาฮอดประมาณทุ่มหนึ่งนี่ล่ะพี่น้อง โอ้ 6 โมงกว่านะครับแต่ว่ามันมืดแล้วซุมื้อนี้นะครับเลยบ่แวะเลย ก็เลยบ่มีผัก มื้อนี้ก็ จักสิได้ไปบ่ได้ไปนะครับเพราะว่า เฮ็ดงานนะครับ หมู่นัดเฮ็ดงาน บ่บักเขือขื่นพี่น้อง เขือขื่นพลอยดีดีครับ แดดออกแล้วเด้บัดนี้ นี่มาครับมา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 กินนำกัน กินบ่เบิดเด้นี่ กินยามใดก็แซ่บซุปหน่อไม้ใส่ในงาคั่ว กับบักเขือขื่น เฮ็ดเองกินเองเบิดล่ะพี่น้อง แนวใดบ่รู้จักก็หาในเน็ตบ่ซั้นก็โทรถามแม่ถามยายเอา เหลืออยู่3ถุงมั้งหน่อไม้ แซ่บแซ่บ โดยเฉพาะหมูยอ แซ่บครับ มันบ่แป้งหลาย แป้งบ่หลาย บอกหมู่แล้ว คันกลับมุกดาหาร สิฝากซื้อหั้นดอก 20 บาทนะครับ บ่แพงเกินไป ข้าวจัดเต็มกล่อง สิกินขนมเส้นเด้พี่น้อง สิเฮ็ดน้ำขนมเส้น ตีน น้ำยาไก่ ใส่อิหยังเกาะ เล็บมือนาง คิดอยาก ซื้อปลาซาบะมาก็จักสิเฮ็ดหยังกินพี่น้อง เฮ็ดเมี่ยงบ่หรือสิเฮ็ด บ่ซั้นก็นึ่งปลาซาบะนะครับ นึ่งกินกับแจ่ว จ้ำแจ่วบอง ป่นไปซั้นแหล้ว คือสิบ่ายๆ พู้นละ แต่สิเฮ็ดน้ำมันไว้อยู่ คิดอยากกินก้อยเดิกแท้พี่น้อง กล้ากินบ่น้อเนาะ ชวนเฮียตง แต่ว่ามัน 5 ทุ่มพู้นครับ แซ่บหลาย แซ่บหลาย โอ้ย คือทรงสิอิ่มไวแท้พี่น้องมื้อนี้ หน้าตาคือจั่งบ่ทันตื่นนี่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย อิ่มแล้วแหมครับพี่น้อง อิ่มแล้ว อิ่มเร็วคักมื้อนี้ อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว ได้กินอีกคาบหนึ่งนะครับ อิ่มเร็วแท้บุมื้อนี้ แต่ว่าคันได้กินขนมเส้นนี่ โอ้ย บ่อิ่มง่ายเด้อ ของมักเนาะ เอาล่ะเนาะครับพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆ สำหรับการติดตามนะครับ ก็ฝากกดไลค์ทางแฟนเพจครูโน๊ต ลูกอีสานนำเด้อครับเด้อ ทางเฟซบุ๊กนะครับ แล้วก็ทางช่องยูทูบนำ กดซับสไครบ์นะครับ หรือว่าติดตามนำให้แน่เนาะครับเนาะ ก็รอเบิ่งคลิปต่อไปครับ